เชื่อว่าหลายคนที่มาเที่ยวเขาค้อต้องอยากมาเจอบรรยากาศแบบนี้ชมหมอกแล้วก็จิบนมฮ้อนไปนำ
มา
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง ตื่นขึ้นมาเช้านี้เฮาก็สิพาพี่น้องมาชมหมอกกันจ้า พอแต่ขี่รถมาฮอด เฮานี่ฮ้องอู้ตกใจเลยค่ะพี่น้อง คือแบบว่าดีใจและตื่นเต้นแฮงจ้า การที่เฮามาเขาค้อ จุดมุ่งหมายของเฮาก็คืออยากมาเบิ่งหมอกอยู่จุดชมทะเลหมอกตรงนี้ละจ้า เฮามาเขาค้อปีนี้เป็นปีที่ 3 หมู่เจ้าเชื่อบ่ว่า 2 ปีที่แล้วข้อยบ่พ้อหมอกจักหน่อยจ้ะ พอแต่มาฮอดปีนี้ ตื่นขึ้นมาแต่เช้า แล้วเฮาก็พากันขี่รถออกมาจากที่พักเฮาประมาณ 10 กว่ากิโลจ้ะ เพื่อที่สิมาชมหมอกอยู่ตรงนี้ แต่ขณะที่เฮามา เฮาก็ยังมีแอบลุ้นๆกันเด้จ้ะ ว่าเฮาสิได้เจอหมอกบ่ ว่าสิเป็นคือ 2 ปีที่ผ่านมาบ่ เพราะว่า 2 ปีที่ผ่านมานั้น เฮามาถืกบรรยากาศช่วงที่มันลมๆนะแม่ ถึงแม้นอากาศสิหนาวปานใด แต่ถ้ามีลม มันก็สิเฮ็ดบ่ให้เฮาได้เจอกับหมอก ยามขี่รถออกมายามใดก็เห็นแต่ภูเขาโล่งโจ้งอยู่จ้ะพี่น้อง แต่บัดพัดปีนี้ อุณหภูมิก็ค่อนข้างต่ำ อยู่ที่ประมาณ 12-13 องศา แล้วมันก็บ่มีลมพร้อมจ้า มื้อคืนนี้ เฮาก็เลยได้ตกลงกันว่า มื้ออื่นเฮาตื่นแต่ตี 5 แล้วขี่รถออกไปชมหมอกกันปะ เพื่อปีนี้เฮาเห็น แล้วเฮาก็ได้เห็นหมอกดังที่เฮาตั้งใจไว้จ้าพี่น้อง บรรยากาศหนาวๆจังซี่ ได้กินนมฮ้อนอุ่นๆเข้าไป นี่มันจั่งมีแฮงหลายเด้จ้า ผู้ใดที่เคยมาตรงจุดชมทะเลหมอกตรงนี้ หมู่เจ้าเคยเห็นบ่ รถกระบะที่ขายนมฮ้อนตรงนี้ เป็นเจ้าดังเจ้าแรกที่เขาค้อ เพิ่นขายมาแล้ว 22 ปี ขายดีคักจ้าพี่น้อง ผู้ใดที่มาสายๆแน่ บางคนก็สิบ่ได้กินเด้จ้า เพราะว่าเพิ่นขายดีแฮง แป๊บเดียวเพิ่นก็ขายเบิดแล้วจ้า ในขณะที่เฮาซื้อนมฮ้อนอยู่หั้น เฮาบัดเหลียวไปเห็นน้องหมาจ้า พี่น้องรู้บ่จ้า ว่าน้องหมาตัวนี้เป็นน้องหมารับแขก อยู่จุดชมทะเลหมอกตรงนี้เลยจ้า ถ้าผู้ใดมาตรงนี้ก็สิเห็นน้องหมาเพิ่นแล่นเล่นอยู่แถวนี้จ้า หมาตัวนี้บ่แม่นหมาจรเด้อจ้า เป็นหมาของทุกๆคน ร้านค้าร้านขายที่อยู่บริเวณนี้ เพิ่นก็ช่วยกันดูแลน้องหมาตัวนี้ และน้องหมาตัวนี้นั่นก็มีชื่อว่าเจ้าอ้วน แห่งจุดชมทะเลหมอกเขาค้อจ้า ลักษณะท่าทางน้องเพิ่นก็สิเป็นหมาขี้อ้อนจ้าพี่น้อง ถ้าสมมุติว่าคันเฮาได้เว้านำจังซี้ น้องเพิ่นบ่หยิ่งเด้จ้า ผู้ใดขอถ่ายรูป ผู้ใดเว้านำ ขอมือก็ได้ แล้วก็ยังสิมาหอมเฮาพร้อมเด้จ้าพี่น้อง และบริเวณนี้ก็สิมีน้องหมาอีกหลายๆโต เบิ่งไปเบิ่งมาแล้วข้อยก็คิดว่าสิเป็นแฟนของเจ้าอ้วนนี่แท้ๆจ้าพี่น้อง ผู้ใดผ่านไปผ่านมา หรือแวะตรงจุดชมทะเลหมอกเขาค้อตรงนี้ ก็สามารถแวะมาถ่ายรูปมาเล่นกับน้องหมาได้เด้อจ้า ผมชื่อเจ้าอ้วน หมารับแขกเขาค้อครับ เอ้ย หมู่เจ้าละเบิ่งแน่ ข้อยนี่จะแม่นสะออนหลาย คันเฮาได้เว้านำนี่ ยับเข้ายับเข้าพุ้นเด้จ้า ขี้อ้อนปานนี้ แม่นหมู่เจ้า หมู่เจ้าสิหลงบ่จ้า ข้อยนี่หลงฮักนางหลายเลยจ้า เห็นอ่อนๆแบบนี้ เบิ่งทรงแล้วเพิ่นก็สิอยากกินขนมนั่นแหละจ้า แต่ข้อยผัดเอาขนมปังให้ นางผัดบ่กินจ้า ร้านนมตรงนี้ เพิ่นก็บอกว่าน้องกินอยู่ครับ ลองเอาให้ดูเลย แล้วแต่อารมณ์ของน้องครับ บางวันก็กิน บางวันก็ไม่กินครับ เว้าแล้วข้อยก็เลยลองชวนน้องเบิ่ง ป้าๆ พาไปชมทะเลหมอกเขาค้อแหน่ พอแต่ชวนเท่านั้นล่ะจ้าพี่น้อง เห็นแต่แล่นพาเฮาไปเบิ่ง น้องนี่น่ารักอีหลีเด้จ้า พาเฮาย่างลงมาอยู่ตรงจุดชมวิวข้างล่างเลยจ้า หมู่เจ้าละเบิ่งทะเลหมอก สิบ่ให้ข้อยสะออนได้จั่งใดพี่น้อง มาตั้งว่า 2 ปี 3 ปี ปีนี้จั่งได้เห็น นี่ล่ะจ้าพี่น้อง สิ่งที่ข้อยอยากมาเห็น ยามได้เห็นแล้ว มันเป็นอีหยังที่สดชื่นอีหลีเด้จ้า มีภูเขา แล้วก็มีทะเลหมอก
ขาวปกคลุมไปหมด
ผู้ใดมาเที่ยวเขาค้อก็อย่าลืมแวะมาเบิ่งทะเลหมอก อยู่จุดชมทะเลหมอก หน้าอำเภอ หรือว่าหน้าไปรษณีย์ ตรงที่ข้อยพาพ่อแม่พี่น้องมาชมอยู่นี่
สิ่งที่พี่น้องเห็นอยู่ในคลิป
มันยังบ่งามได้เคิ่ง
ส่ำที่เฮาเห็นของจริงเด้จ้าพี่น้อง
จากที่เฮามองของจริง
มันงามกว่านี้อีก 100 เท่าเลยจ้า
คันสิให้ข้อยบรรยาย
ข้อยก็สิบอกพี่น้องว่า
มันเหมือนของปลอมแหมจ้าพี่น้อง
มันคือภาพโปสเตอร์
ที่เขาเจ้าติดไว้ตรงฝาผนังน่ะแหมจ้า ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมจอดตรงนี้เด้อจ้า ถ้าผู้ใดอยากเบิ่งหมอก แนะนำให้มาเวลาประมาณ 6 โมงเช้าจ้าพี่น้อง ชมหมอกแล้ว อย่าลืมแวะเล่นกับเจ้าอ้วนด้วยนะคะ